But misinformation. Mm.
Oshii Mamoru เอส Assault Girl สองพันเก้า
I know.
บทที่ สิบเอ็ดลำดับความฝัน
They're passionate, you say?
สี่แอทกองทัพอากาศสหรัฐเสมือนจริงไฮบริดวิจัยเบต้า
Oh.
พรีเควล ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด คุณค่าที่แท้จริงของความกระตือรือร้นของผู้คนไม่ได้ถูกควบคุมโดยบริบทของเรื่องจริงหรือเรื่องสมมุติ สิ่งแวดล้อมตราบใดที่โลกยอมรับการปฏิบัติตามนี้ ความกระตือรือร้นหมายถึงว่าผู้คนจะไม่สูญเสียสัมผัสกับความเป็นจริงของตนเอง ความเป็นจริงเป็นรากฐานของภูมิปัญญาดั้งเดิมของแต่ละคน คือระดับของประสบการณ์ที่เป็นของคนโสดคนนั้น ดังนั้นความเป็นจริงของแต่ละบุคคลเช่นนี้อาจถูกมองโดยผู้อื่นว่าเป็นเพียงจินตนาการเท่านั้น สิ่งนี้จะเปลี่ยนไปเมื่อจินตนาการเปิดกว้างสำหรับการรับรู้ที่แพร่หลายในระดับหนึ่งซึ่งในขั้นตอนนั้นก็มีศักยภาพ ใครๆก็มองว่าเป็นความจริง ในขณะที่ความรู้สึกของการเติมเต็มที่สร้างขึ้นในดินแดนเสมือนจริงนั้นกลวงเปล่า แต่ความรู้สึกแบบเดียวกันนี้สามารถนำไปใช้กับการเติมเต็มในโลกแห่งความจริง เช่นเดียวกับความพยายามอื่นๆในการขัดขวางความตายไฟล์ดิจิทัลสามารถแยกตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงการลบได้ดังนั้นความเป็นจริงจึงจำกัดตัวเองให้เข้ากับวิถีชีวิตทางชีววิทยาของมนุษย์แต่ละคน ในศตวรรษของสงครามครั้งใหญ่และการปฏิวัติลัทธิการปกครองได้ปฏิเสธกรรมสิทธิ์ส่วนตัวและมุ่งเน้นไปที่เศรษฐกิจมหภาคในฐานะผู้กอบกู้มนุษยชาติ
Excuse me, sir. Can I do Where?
แต่แนวคิดนี้ได้เผาไหม้ในตัวเองและพังทลายลงอย่างสมบูรณ์ อย่างไรก็ตามนโยบายดังกล่าวก่อให้เกิดระบบตลาดเสรีที่ประสบความสำเร็จในขณะนี้โดยผู้คนได้เรียนรู้หลักการที่สร้างความเหลื่อมล้ำทางสังคมอย่างลึกซึ้งซึ่งเป็นแหล่งเพาะพันธุ์ของสงครามกลางเมืองที่ทวีความรุนแรงขึ้นเพื่อรองรับกระแสโลกาภิวัตน์ซึ่งในที่สุดก็กลายเป็นสภาพที่เป็นอยู่กองกำลังที่เท่าเทียมกันทั้งในด้านการปราบปรามและสตรีนิยมถูกเรียกตัวมาเพื่อช่วยผู้คนในการต่อสู้ระดับโลกไททานิกระหว่างสองระบบนี้ แต่ในขณะที่ผู้เข้าแข่งขันในปัจจุบันสามารถทำได้ดีขึ้นพวกเขาก็หยุดที่ความเป็นชาตินิยมและการไม่ยอมรับศาสนาก็เกิดขึ้นทำให้เกิดความรู้สึกความโหดร้ายระหว่างพวกเขาทำให้อัตราที่ได้รับบาดเจ็บจากอดีตเมื่อความพยายามในการเรียกคืนคำสั่งซื้อล้มเหลวอีกครั้งผู้คนรู้สึกถูกบังคับให้กลับไปที่กรงปิดทองของพวกเขา
Mm,
สังคมที่ไม่มีการแข่งขันเป็นเรื่องเล็กน้อย การพัฒนา
mm,
ความเมื่อยล้าเป็นผลมาจากความมั่นคง ถึงกระนั้นเทคโนโลยีก็ประสบความสำเร็จที่ศาสนาและอุดมการณ์ล้มเหลวปัญหาที่ไม่เปลี่ยนรูปไม่ได้ของการเป็นเจ้าของและการกระจายทรัพยากรที่จำกัดอย่างเป็นธรรมจะส่งผลให้เกิดการพลิกกลับอย่างรุนแรงของกิจกรรมทางเศรษฐกิจ
mm, mm.
ค่อนข้างน่าขันความคิดของการผลิตที่เรียบง่ายและยูโทเปียทางสังคมจะพบว่าตัวเองกลับไปกลับมาในกลุ่มประชากรวัยกลางคนที่จู่ๆก็มีจำนวนคงที่ กิจกรรมการผลิตที่เหลืออยู่หากมีสิ่งใดมาคุกคามความต่อเนื่องของชุดนี้ เทคโนโลยีอาจเป็นเพียงความปรารถนาที่ไร้เหตุผลของผู้คนที่สนใจมัน ประโยชน์ เพื่อบรรเทาความหิวหลีกเลี่ยงโรคหลีกเลี่ยงภัยธรรมชาติทั้งหมดและอื่นๆ หรือเพื่อผลิตซ้ำงานเพียงอย่างเดียวในการทิ้งลูกหลานไว้เบื้องหลังความจำเป็นของเจ้าคณะเหล่านี้ยังคงไม่ได้ผอลอ มนุษยชาติค้นหาความหมายและวัตถุประสงค์ภายในขอบเขตของการดำรงอยู่ของตนเองและผลลัพธ์ที่สร้างสรรค์ด้วยเหตุนี้ผู้คนจึงจำกัดอยู่กับพวกเขามากกว่าโดยเจตนาจินตนาการถึงความปรารถนาทั้งหมดที่พวกเขาอาจนำไปใช้ และทางเลือกนั้นเกิดขึ้นทั้งหมดง่ายขึ้นด้วยการนำเสนอรูปแบบใหม่ของเทคโนโลยี อวาลอนได้รับการคิดว่าเป็นเกมจำลองการต่อสู้ อาร์ พี จี ทางทหารเกมนี้รวมเอาความก้าวหน้าระดับแนวหน้าในเทคโนโลยีสมองทำให้สภาพแวดล้อมเปิดกว้างสำหรับการเล่นสไตล์การระดมความคิดที่เกิดขึ้นเอง ในขณะที่แทบจะไม่โดดเดี่ยวกับความเป็นไปได้มากมายที่มีอยู่ในสภาพที่เป็นอยู่ แต่ก็ถูกปรับให้เข้ากับความต้องการของมนุษย์สำหรับบุคคลเหล่านั้นที่อาศัยอยู่ในโลกที่หยุดนิ่ง ผู้เล่นไม่จำเป็นต้องพึ่งพาสัญชาตญาณพื้นฐานของการรับรู้ภาพเนื่องจากพวกเขาสามารถป้อนข้อมูลทั้งหมดของตัวเองลงในสภาพแวดล้อมการเล่นเกมได้โดยตรงโดยการจำลองคลื่นความถี่ต่ำเปลือกสมอง สถานการณ์การต่อสู้สามารถกำหนดได้ภายในบริบทของการเล่นเกมตามโปรแกรม สถานการณ์และความสนใจของผู้เล่นสามารถฉีดเข้าไปในอวตารของฝ่ายปฏิบัติการได้ เมื่อมีการประกาศใช้ฟังก์ชันนี้ความคาดหวังและการกระทำของพวกเขาในระหว่างการนับรางวัลจะเป็นตัวกำหนดผู้ที่สมควรได้รับรางวัลโดยใช้ระบบการประเมินผลที่เป็นกลาง มีกฎจำนวนจำกัดเพื่อให้แน่ใจว่าโอกาสถูกกระจายออกไปอย่างเท่าเทียมกัน ไม่เหมือนกับโลกแห่งความเป็นจริงผลลัพธ์สามารถถูกท้าทายซ้ำๆได้ไม่น่าแปลกใจที่ผู้คนติดเกม อวาลอนเป็นที่ต้องการของผู้สนใจรักการเล่นเกมทั่วโลกในทันทีรวมถึงกลุ่มหัวกะทิจำนวนมากขึ้นเรื่อยๆที่เรียกว่าปาร์ตี้อย่างไรก็ตามมีแง่มุมที่ขัดแย้งกันในเกมนี้และนั่นคือการนำเสนอโลกที่เต็มไปด้วยการทำลายล้างการสังหารหมู่การทรยศหักหลังทารกที่รับใช้ตัวเอง ดังนั้นทุกคนต้องเผชิญกับความจริงและการค้นหาคำตอบที่ไม่ถูกจำกัดเพื่อค้นพบความหมายและวัตถุประสงค์ของมันทั้งหมดเป็นมหากาพย์ของมนุษย์ที่ผู้คนมองหาสิ่งที่มั่นคงในการต่อสู้ที่เปลี่ยนแปลงตลอดเวลานี้ อวาลอนยังให้กำเนิดนายซิตเตอร์โปรแกรมเมอร์ในตำนานพยายามที่จะขยายสนามเด็กเล่นเพื่อรวมการปรับปรุงการทดลองใหม่เข้ากับโลกนี้ซึ่งถูกยับยั้งโดยนักล่าที่ดุร้าย และหนึ่งในสถานะเทียมเหล่านี้คือเหยื่อทางสังคม ในโลกที่ผู้คนเรียกอวาลอน เอฟ Oshii Mamoru แอสซอลเกิร์ล สองพันเก้า
But misinformation. Mm.
Oshii Mamoru เอส Assault Girl สองพันเก้า
I know.
บทที่ สิบเอ็ดลำดับความฝัน
They're passionate, you say?
สี่แอทกองทัพอากาศสหรัฐเสมือนจริงไฮบริดวิจัยเบต้า
Oh.
พรีเควล ยี่สิบ มกราคม สองพันยี่สิบเอ็ด คุณค่าที่แท้จริงของความกระตือรือร้นของผู้คนไม่ได้ถูกควบคุมโดยบริบทของเรื่องจริงหรือเรื่องสมมุติ สิ่งแวดล้อมตราบใดที่โลกยอมรับการปฏิบัติตามนี้ ความกระตือรือร้นหมายถึงว่าผู้คนจะไม่สูญเสียสัมผัสกับความเป็นจริงของตนเอง ความเป็นจริงเป็นรากฐานของภูมิปัญญาดั้งเดิมของแต่ละคน คือระดับของประสบการณ์ที่เป็นของคนโสดคนนั้น ดังนั้นความเป็นจริงของแต่ละบุคคลเช่นนี้อาจถูกมองโดยผู้อื่นว่าเป็นเพียงจินตนาการเท่านั้น สิ่งนี้จะเปลี่ยนไปเมื่อจินตนาการเปิดกว้างสำหรับการรับรู้ที่แพร่หลายในระดับหนึ่งซึ่งในขั้นตอนนั้นก็มีศักยภาพ ใครๆก็มองว่าเป็นความจริง ในขณะที่ความรู้สึกของการเติมเต็มที่สร้างขึ้นในดินแดนเสมือนจริงนั้นกลวงเปล่า แต่ความรู้สึกแบบเดียวกันนี้สามารถนำไปใช้กับการเติมเต็มในโลกแห่งความจริง เช่นเดียวกับความพยายามอื่นๆในการขัดขวางความตายไฟล์ดิจิทัลสามารถแยกตัวเองเพื่อหลีกเลี่ยงการลบได้ดังนั้นความเป็นจริงจึงจำกัดตัวเองให้เข้ากับวิถีชีวิตทางชีววิทยาของมนุษย์แต่ละคน ในศตวรรษของสงครามครั้งใหญ่และการปฏิวัติลัทธิการปกครองได้ปฏิเสธกรรมสิทธิ์ส่วนตัวและมุ่งเน้นไปที่เศรษฐกิจมหภาคในฐานะผู้กอบกู้มนุษยชาติ
Excuse me, sir. Can I do my way?
แต่แนวคิดนี้ได้เผาไหม้ในตัวเองและพังทลาย